วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่ มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ ก็มีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะเป็นถนนหินคุกปัจจุบันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านสามกลุ่มพัฒนานะคะ หมู่ที่ 12 ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่ มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ ก็มีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะเป็นถนนหินคุกปัจจุบันนะคะ และ อยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ มาเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นที่ดินที่อยู่ระหว่าง 2 หมู่บ้าน 2 ชุมชนเลยนะคะ อยู่ระหว่างบ้านสามกลุ่มพัฒนาและอยู่ระหว่างบ้านเมืองตะโกนะคะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็เป็นถนนที่ ไปยัง บ้านสามกลุ่มพัฒนาได้นะคะ และไปยังบ้านเมืองตะโกได้นะคะ ก็ระยะทางไปยังหมู่บ้านนี้ก็ประมาณ 500 เมตรนะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่มีรูปแปลงสวยงามนะคะ มีแนวเขตชัดเจนค่ะ มีด้านหน้านะคะ หันมาทางทิศตะวันออก มีความกว้างด้านหน้าทางทิศตะวันออกที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะอยู่ที่ 34 เมตรนะคะ และมีความลึกความยาวนะคะ จากด้านหน้าแปลงนะคะ ถึงท้ายแปลงที่ดินนะคะ ที่อยู่ฝั่งทางด้านทิศใต้นะคะ ก็มีความ ยาวอยู่ที่ 43 เมตรนะคะ ส่วนทางทิศเหนือก็จะมีความยาวจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 40 เมตรนะคะ รูปแปลงของเราก็จะเป็นรูปแปลง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะ เป็นได้ทั้งที่ไร่และที่นานะคะ ปัจจุบันก็ หว่านข้าวนะคะ ก็จะทำเป็นนาข้าวนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิอยู่นะคะ ก็ลักษณะของดินเนี่ยก็จะเป็นดิน ร่วนปนดินเหนียวนะคะ เป็นดินดีนะคะ ดินสีดำๆนะคะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีเส้นทางการเข้าออกสะดวก เราสามารถที่จะนำรถยนต์เนี่ยมาถึงยังแปลงที่ดินของเราได้นะคะ และถนนด้านหน้าแปลงนะคะ เป็นถนนหินคุกที่มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรเลยนะคะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตร สามารถที่จะนำรถยนต์มาถึงยังแปลงที่ดินได้เลยนะคะ อยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักทางหลวงชนบทเส้น 3003 นะคะ เส้นที่เชื่อมจากตำบลหนองบัวตะเกียดไปยังอำเภอพระทองคำนะคะ ห่างแปลงที่ดินของเราไปก็ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับถนนลาดยางเส้นหลัก 3003 นะคะ ไฟฟ้าประปาก็ยังไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ห่างแปลงของเรา 500 เมตรค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่เจ้าของตั้งราคาขายไว้ไม่แพงนะคะ สำหรับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็มีเนื้อที่อยู่ที่ 357 ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายอยู่ที่ ยกแปลงนะคะอยู่ที่ 180,000 บาทนะคะ เอกสารสิทธิ์พร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆนะคะ และราคา 180,000 บาทเราก็ออกค่าโอนให้ด้วยนะคะ ก็ ผู้ขายเป็นคนออกค่าโอนค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ทั้งหมดนะคะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบล หนองบัวตะเกียดมา 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอด่านขุนทดนะคะมาก็ 16 กิโลเมตรนะคะ จะเดินทางไปยัง ที่ว่าการอำเภอด่านขุนทดนะคะ ห้างสรรพสินค้าโลตัสบิ๊กซีนะคะ หรือจะไปยังตลาดสดนะคะ ก็ เดินทางก็ไม่ถึง 20 นาทีนะคะ ก็ถึงนะคะ ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็อยู่ที่ 240 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ส่วนตัวเมืองโคราชนะคะ ก็อยู่ห่างแปลงของเราไป 60 กิโลเมตรนะคะ และ ที่ดินบริเวณนี้นะคะ ก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลมา 200 เมตรนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีแนวเขตชัดเจนนะคะ รูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะ สามารถที่จะมาทำเป็น บ้านสวนได้นะคะ มาสร้างเป็น โคกหนองนานะคะทำเป็นไร่นาสวนผสมนะคะจะมา ขุดสระเลี้ยงปลานะคะทำเป็นบ้านสวนเนี่ยก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะก็จะมีบรรยากาศเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะลมพัดเย็นๆตลอดทั้งวันเลยนะคะบริเวณรอบๆแปลงของเรานะคะก็จะมีเป็นบ้านสวน และมีเป็น ทุ่งนานะคะก็จะเป็นที่นาแล้วก็ทำเป็นไร่ข้าวโพดนะคะก็ รอบๆแปลงก็จะ มีบรรยากาศ ที่ดีด้วยนะคะก็เป็นที่ดินที่มีบรรยากาศดีๆเลยนะคะใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามมาได้นะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ โฉนดครุฑแดงเนื้อที่อยู่ที่357 ตารางวานะคะขายยกแปลงในราคา 180,000 บาทนะคะเอกสารสิทธิ์โฉนดก็พร้อมโอนนะคะไม่ติดภาระใดๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะที่ @pakin999 ค่ะหรือโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะที่เบอร์โทร 0814133164 นะคะ โทรหรือแอดไลน์สอบถามกันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ